เดี๋ยว Open B นี่นะครับ จากหนึ่งหมื่น ผมบอกให้เลยว่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาท เพิ่มให้อีกห้าพันบาทเดี๋ยวผมไม่บอกตั้งแต่ผมเอง <laughs> ผมพูดได้เลยอีกห้าพันบาทบวกให้ Open B ที่หนึ่งนะเดี๋ยวจัดให้ น่ายอดเยี่ยมชาละวันแม่ปิง เปรียบเทียบกับ ที่เทพ ไม่มีขนาด โอ้ย Open B เดี๋ยวห้าพันจัดให้ <laughs> โอเคครับที่กำแพงเพชร ขอที่หนึ่งที่เดียวนะ แน่นอนแน่นอน <laughs> ครับมันแล้วครับสำหรับที่กำแพงเพชรครับ เอาห่ออยู่ที่โคเดเวอร์แล้วเว้ยอยู่ที่โคเดเวอร์แล้วเว้ยอ่าอ่าโอ้โห เฮงเซอร์วิส